Now start at unit uh, seventy
ได้เปลี่ยนหมายเลขไว้
seventy-five seventy-five
seventy-five
one and one one ตัวแรกเป็น
เอกพจน์
uh, singular one ตัวที่สองเป็น plural
วันพวกนี้เป็นคำแทน
one ยังเป็น plural ได้เนาะยังเป็นพหูพจน์ได้นะ
เติมเติม s
one ที่เป็น
เป็นด้วยการเติม s
one ที่เป็นพหูพจน์นี่ก็คือว่า
มันเป็นคำแทนเฉย
มันเป็นมันเป็นกอบเป็นกรรมอ่ะเป็นหลายอย่างอยู่ในกรรมเดียวกันอ่ะนะเป็นหลายสิ่งอยู่ในใน
เป็นกลุ่ม
ในกล่องอ่ะนะเป็นกลุ่มแต่ว่าเป็นกล่องหนึ่งแต่ว่ามันมีหลายอันอยู่ในกล่องอ่ะเนี่ย
เป็นกลุ่มคำ เหมือนดอกไม้เป็นกำอย่างนี้
ดอกไม้กำหนึ่งมันมีหลายดอกแต่ว่ามันมีกำหนึ่ง one ตัวนั้นจึงเป็น
เหมือนหมู่หนึ่งเหมือน
เอ่อ plural อ่าเป็น
เหมือนหมู่หนึ่งอะไรเนี่ยตำบลหนึ่งอะไรพวกเนี้ยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แต่ไม่ใช่ว่าหนึ่งชิ้นอะไร
เอ่อหมู่ เออคล้ายๆหมู่หนึ่ง อ่า ใช่ถ้าเป็นหนึ่งชิ้นนี่ก็เป็นอ่าเอกพจน์ถ้าเป็นกรอบหนึ่งกลุ่มหนึ่งแต่มีหลายชิ้นอันนี้ก็เป็น
มันก็พูดโดยรวมมันก็เหมือนกับนาม
พหูพจน์ อันนี้อันนี้ก็แปลกนะในเออ
นามนับได้นามนับไม่ได้นามนับได้เป็นพหูพจน์นามนับได้เป็นเอกพจน์นามนับไม่ได้เป็นเอกพจน์อะไรเนี้ย
เออ เออ ที่เราเรียนมาส่วนมากจะเห็นวันเป็นเอกพจน์อย่างเดียวนะแต่นี่มาวันเป็นพหูพจน์ได้
มันก็คงเหมือนกับสรรพนามเรานั่นแหละเอกะนะเอกะสรรพนามนะ
อ่า
เอกะเอเกีย
A want เท่ากับนะ want a these chocolates are good would you like one นะก็คือว่า
This
ช็อกโกแลตเหล่านี้เนี่ยดีนะ
is good would you like one
คุณ เอาสักอันไหม
รับสักชิ้นไหม
นะ Would you like one Would you like one Would you like a chocolate one uh, and a chocolate and apple et cetera นะอันนี้ก็ศัพท์ง่ายๆ I need a pen Have you got one one
ฉันต้องการปากกา
เขา a pen ก็คือปากกาด้ามเดียว
คุณให้ฉันยืมสักอันได้ไหม
ฉัน ต้องการปากกา
สักด้ามไหมสักด้าม
นะ ให้ฉัน
Have you got one?
สักด้ามนะอันนี้ one เท่ากับ a pen
It's got time.
A is there a bank near here Is there a bank near here นะ
เนียเฮียนี่ออกเสียงยากนะเนี่ยใกล้ๆกันมันสระเอียเหมือนกันเนี่ย
นะ near here near here เออเราเห็นหลายอย่างนะ
เนียเฮีย เนียเฮียเนียเฮีย
near here เมียใช่ไหมอันนี้
เฮีย
เนี่ยโอ้โหเนี่ยเมียก็มีนะภาษาอังกฤษอะเมีย near here นะโอ้หลายหลายอย่าง there near
Is there a bank
Is there a bank near here นะก็คือว่า
near here? เวลามันออกเสียงติดติดกันเนี่ยแล้วมันจะเป็นเนียเชียไหม
อ่า Is there a bank near here? Near here
ลิ้นจะพันกัน
อ่า Is there a bank near here นะก็คือว่าที่นั่นมันมีธนาคารอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่า
There's a this street.
Yes, there's one at the end of the of this street.
There's one at the sun.
One
There's one at the end of this street.
a bank. ใช่แล้ว
This
นั่นมันมีอยู่แบงค์หนึ่งที่สุดถนนสายนี้แหละอยู่มีอยู่แบงค์หนึ่ง One and one
สุดถนนสายนี้มีอยู่
one singular. Which one do you want? This one นะก็คือว่าคุณ
Which one do you want?
ต้องการ ใบไหน คือ this one ต้องการใบนี้อันนี้ก็
เอ่อ
which one
คำแถบลักษณะนาม
which hat ก็คือว่า which one ก็คือใบไหนก็ครับหมวกใบอันไหน One hat, one car, one go, et cetera
One do you Verb to do ทำเป็นคำถาม
นะ อันนี้ก็เขาก็ให้ดูว่า this one, that one, which car is your, this one or that one, this car or that car ก็คือว่ารถคันไหนของคุณ คันนี้หรือว่าคันนั้น This car or that car นะ one เท่ากับ this car or that car. The one A which hotel did you stay at? คุณอยู่ที่โรงแรมหลังไหน
เท่ากับนี่เครื่องหมายภาษาอังกฤษเนี่ยตัวนี้เท่ากับเขาเรียกอะไรนะ
เท่ากับใช่ไหมเท่ากับมันมีอยู่
This car or that car.
อ่า นะเท่ากับนี่เปิดดูนะเด็กเปิดดูเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง
หายาก
นะ
มันพิมพ์ไม่ได้เครื่องหมายนั่นน่ะ
ว่า which uh, which hotel uh, which hotel did you stay at นะก็คือว่าคุณอยู่ที่โรงแรม
บางอัน Which hotel did you say stay at?
โรงแรม หลังไหน The one opposite the station ก็คือว่าหลังที่อยู่ตรงกันข้ามกับสถานี
ทั้งหมดอยู่ท้ายประโยค
I found this key is is the one you lost. ฉันพบกุญแจลูกนี้มันก็เป็นกุญแจที่คุณลืมไว้ ใช่หรือเปล่า The
The station.
point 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 แล้วก็ one. I don't like the black coat, but I like the brown one. ฉันไม่ชอบเสื้อสีดำแต่ว่าฉันชอบสี ฉันชอบสีน้ำตาล
น้ำตาล
brown one นะ
ก็
Don't buy that camera, buy the other one. อย่าซื้อ
On the other
กล้องอันนั้น ซื้ออันอื่น And one this cup is dirty. Can I have a clean one? นะ ก็คือว่า ถ้วย นี้มันสกปรก คุณฉันเนี่ย ขอ
ฉันต้องการ
ขอถ้วยที่สะอาดใบหนึ่ง
ขอถ้วยที่สะอาด
That biscuit
Can I have a clean one?
นะ That biscuit
Biscuit biscuit
was nice.
biscuit ขนมปังกรอบ
I'm going to have another one นะขนมปังกรอบเนี่ย
Another another one.
มันดี ฉันกำลังจะ เอาสักอัน นะ ทีนี้ ones plural ที่เป็นพหูพจน์นะ Which one do you want?
One four.
The white ones นะ
Which one do do
ดอกไหน
white which one do you want?
ดอกไหนที่คุณชอบ ก็คือว่าดอกสีขาวนั่นแหละ
White ones.
White white uh, which one which flowers
White
ก็คือว่า which ones which flowers
white ถ้าไว้ถ้าไว้ C F คือจะแปลว่าแม่มดนั่นเอง
นะ อ่า white C H แม่มด Y T E white white
อันนี้สี ขาว
W I F E ก็ wife ภรรยา
Y ก็ไปอีกอย่างหนึ่งอีก
นะ wife wife ภรรยาก็มีนะ
wife ตัวนั้น wife
wife wife ภรรยาก็มี wife
wife ตัวนั้น F ตัว
wife ว่า wife
F F wife
white white สีขาวก็มีใช่ไหม แล้ว white white ที่ดื่มก็มีอ่ะดื่มเหล้าอ่ะ
Y
wine white แล้วก็ white อ่า
คำของเสียง
เออ เออก็ดูมันมันเสียงใกล้ๆกันนะนะ อันนั้นก็ไปศึกษารายละเอียดอีกทีหนึ่ง Uh, these those or
This not this one dot one
this one those ones which flowers do you want?
is probably
These or those or these ones or those ones
one zone one zone
นะ ดอกไม้ ดอกไหนที่คุณ ชอบ
one zone.
ดอก เหล่านี้หรือว่าดอกเหล่านู้น ดอกเหล่านี้หรือว่าดอกเหล่านู้น The ones a which books are your หนังสือเล่มไหนที่เป็นหนังสือของคุณ The one on the table I
Song
ก็คือว่าหนังสือเล่มหนึ่งที่มันอยู่บนโต๊ะนะเป็นหนังสือของฉัน I found these keys. Are they the ones you lost? ฉันพบ กุญแจ เหล่านี้ แล้วก็พวกมัน
I found this
เป็นกุญแจที่คุณลืมไว้ The ones I don't like the red shoe but I like the green ones. ฉันไม่ชอบรองเท้าสีแดงแต่ว่าฉันชอบรองเท้าสีเขียว
Lose เมื่อกี้เนี่ยมันเปิดในเด็กมันแปลอะไรอย่างมาแปลว่าตายก็มี
Lost นะ lost lost ก็คือลืมไว้อะลืมไว้
แปลว่าตาย
lost
แปลว่าตายก็มีแปลว่าเสียหายก็มีแปลว่าลืมก็มี
เหรออ๋อเหรอ แปลยากนะ ไม่รู้จะเอาตัวไหน <laughs> นะ
ต้องดูบริบทเขาพูดอะไร
เออเออต้องดูบริบทอะดู
ถ้ามี แค่ว่า
Are they the ones you lost นะ
เอ่อ จะเป็นนี่
lost ก็คือลืมมาไว้อะ
ต้องดูดูตามเนื้อเรื่องเขาพูดอะไร
ตามเรื่อง lost ตายก็มี อ่าก็ดู
ดูดูในหนังบอกว่าเขาตายแล้ว
อ่า แต่ในที่นี้ก็ดู
บางทีไม่ได้ใช้คำว่าเดท
อ่า
<laughs> บางที
อ่า lost ไปแล้วใช่ไหมหายไปแล้วตายไปแล้วเสียไปแล้ว ลืมไปแล้ว
อาจจะหมายถึงว่าแบบว่าไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่าอะไรพวกคือเขาสูญหายหาตัวไม่เจออะไรพวกนี้
อ่า ทีนี้ก็ Don't buy those apples buy the other ones อย่าซื้อ แอปเปิล เหล่านั้น
ครับครับแปลว่ายี่ห้อดีไหม
ซื้อ แอปเปิลเหล่าอื่นนะเหล่าอื่น
Buy the other one.
นะ อย่าซื้อเหล่านั้นซื้อเหล่าอื่น Some กับ ones นะ some point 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 ones
Some เป็นนาม นับไม่ได้เป็นเอกพจน์
อ่า some ก็เป็นคล้ายๆถ้าเป็นบาลี <coughs> กริยาวิเศษ
นิยมใช้นามนับไม่ได้แต่ว่า อ่าเป็นเป็นเป็น เช่นถ้วยหนึ่งสองถ้วยสามถ้วยแล้ว
ว่าวันนี่มันความหมายกว้างมากเลยวันถ้าเราดูใช่ไหม วันหนึ่งก็ได้ someone no one ก็ไม่มีใคร someone ก็บางคน
เป็นคำผสม
อันนี้วันก็ถ้าเออ
วัน วันตัวนี้มันก็เป็นสรรพนามเลย
เออวันตัวนี้ก็ดูดูที่
ไม่ใช่
เอาไปใช้ในที่นั้นๆน่ะนะ
มัน มันไม่ใช่เป็นตัวเลข
อ่าไม่ใช่เป็น
มันไม่ใช่เป็นตัวเลข
ไม่ใช่หมายถึงตัวเลขอย่างเดียว
อืม
These cups are dirty. Can we have some clean ones? อ่านะถ้วยเหล่านี้นี่มันสกปรก พวกเราต้องการถ้วยที่สะอาด ได้ไหม My shoes are very cold.
Some clean ones.
My shoes are very old. I am going to buy some new ones. รองเท้าของฉันนี่มันเก่ามากๆ โอ้อายุก็ได้เก่าก็ได้นะ คนแก่ก็ได้ I'm going to buy some new ones.
I'm old.
ฉันกำลังจะไปซื้อ
Very old.
รองเท้าคู่ใหม่ สักคู่นะ some new ones some new ones รองเท้ามันจะมาเป็นคู่นะ ก็เลย ones ones
ก็บอกให้รู้ว่า
กางเกงยีนเนี่ยว่า
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ไม่ใช่ข้างเดียว เติมเอสเข้าไป
S เข้าไปก็ แสดงเป็น plural เอ๊ะพหูพจน์ อันนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะนี่ก็ ดูมันลึกนะ ดูเผินๆเหมือนไม่ลึกแต่ดูไปแล้วมามันลึกมาก
เหมือนมันใช้ยุงหยิมไง
อ่าใช้ยุ่มยิ้ม อันนี้ก็มา อ่า unit seventy-five finish. Now we start unit seventy-six some and อันนี้ some ก็ บ้างอันนี้ก็บางคน บ้าง คล้ายๆกัน แต่ว่าแตกต่างกันดังรูปภาพ some I have got some money ก็คือว่าฉัน มีเงินอยู่เล็กน้อย
ตาม
use some
ตามก็ ใช้พอนามที่พอที่นับได้เนาะ
อันนี้ก็ว่า some แต่เขาบอกเหตุผลว่าทำไมอันไหนเป็น some อันไหนเป็นอันนี้ Use some in positive sentence ใช้ some ในประโยคธรรมดานะ ประโยคธรรมดา I am going to buy some clothes ฉัน กำลังไปซื้อ เสื้อนะ ซื้อเสื้อ
กำลังไปซื้อเสื้อสักสองสามตัว
สองสามตัว some clothes นะ
คือเป็นจำนวนที่พอนับได้นะ
ก็คือ อันนี้เป็น positive ก็คือว่าเป็นประโยค ประโยคธรรมดาไม่ปฏิเสธนะนะประโยคธรรมดาไม่ใช้
ประโยคบอกเล่า
ไม่ใช้อันนี้ใช้ some นะ
บอกเล่า
There's some ice in the fridge ที่นั่นมันมีน้ำแข็ง
Some is
สองสามก้อนอยู่ใน ตู้เย็นอยู่ในช่องฟรีซนะ
I แค่ใจ
We made some mistakes อันนี้ใช้บ่อยนะ mistake ตัวนี้จำได้นะ M I S T A K E S mistakes
เห็นนะแปลได้อยู่แปลว่าอะไรแต่ว่า
แปลว่าความผิดอะนะ
ยังจำไม่ได้
แปลว่าความผิดอะนะ
ทีนี้ผิดพลาดอ่ะ mistake
mistake Your mistake ก็คือความผิดของคุณ Your mistake Your mistakes We made some mistakes พวกเราทำความผิดบางอย่าง อันนี้อันนี้ก็ I have I have got อันนี้ money ฉัน ไม่มีเงินเลยก็คือไม่มีเลยเป็น negative ไปเลยปฏิเสธไปเลย ใช้อันนี้ use
ใช้คู่กับประโยคปฏิเสธ
เป็นประโยคปฏิเสธ
แล้วก็เป็นเหมือนว่านามที่นับจำนวนไม่ได้
อ่าก็ use อันนี้ in negative sentence ก็คือใช้อันนี้ ในประโยคปฏิเสธ ปฏิเสธนะ
I'm not going to buy any clothes any
มี not มี no มีอะไรเนี่ยที่แสดงความปฏิเสธ never never not no อ่าอันนี้ก็ I am not going to buy any clothes ฉัน นะไม่ใช่ไปซื้อเสื้อนะไม่ได้ไปซื้อเสื้อสักตัวสองตัวเลย There isn't any milk in the fridge. ในนั่นนะมันไม่มีนมสองสักกล่องเลยอยู่ในช่องฟรีซนะอยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันไม่มีนมอยู่
There isn't any milk
สักกล่องเลย
in the fridge.
We didn't make any mistakes.
We didn't make any mistake.
พวกเราไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยนะ mistakes อันนี้ก็คือประโยคปฏิเสธ not บ้าง no บ้าง never บ้าง อันนี้ก็แสดงปฏิเสธก็ถ้าเกี่ยวกับอันนี้ก็ใช้อันนี้นะ ถ้าไปใช้ some some ก็ต้องเป็นประโยค positive อันนี้เราจำ
ฉันยัง ไม่ได้ไปซื้อเสื้อสักตัว
use some use some in positive sentence use any in negative sentence จับจับหลักๆไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ B any and some in question แต่ในประโยคคำถามแล้วละ any แล้วก็ some in most question but not all we use any not some
Most question แต่ไม่ทั้งหมด
ในประโยคคำถามโดยมากนะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะมันไม่มีทั้งหมดหรอก
But not all.
but not all คือไม่ใช่ทั้งหมด
บางทีก็ใช้ any ก็มี บ้างนะ
we use any
บางทีก็ใช้
not some นะ
some บ้างก็มี
พวกเราใช้ any นะโดยโดยส่วนมากใช้ any
ส่วนมากใช้ any any
ไม่ใช้ some Is there any ice
ก็ ดูลักษณะแล้วก็จะเป็นนามที่นับจำนวนยากนะนับจำนวนยาก
อ่า อ่า
Is this
Is there any ice in
Is there any ice in the fridge?
the fridge นะ ที่นั่นมันมีน้ำแข็งออยู่ในช่องฟรีซสักก้อนสองก้อนหรือเปล่า Has he got any friends เขามีเพื่อนสักสองสามคนหรือ
Has he got any friends?
เปล่า Do you need any help
คุณต้องการ
Do you need any help คุณ
ให้ช่วยอะไร
ต้องการให้ช่วยอะไรบ้างเหรอ อันนี้ก็ Have you got any money ก็คือคุณมีเงินอยู่สักเล็กน้อย เปล่า
Have you got any money? บ้างไหม
We normally use some พวกเรา normally โดยโดยมาก
คุณมี เงินเท่าไหร่หรือเปล่าสมมติ Have got นะ
use some ก็ใช้ some
Have you got any any money?
นะ อ่า อ่า use some ใช้ some not any ไม่ใช้ any when we offer things เมื่อพวกเราให้สิ่งของนะ offer คือให้ให้สิ่งของทั้งหลายเนี่ยเราใช้คำว่า some ไม่ใช้ any would you like นะ
ถ้าจะใช้ some ก็เน้นมาที่เสนอการให้
ถ้าใช้ถ้าใช้ some ก็ question นะ question
แสดงความ
อ่า question
ปรารถนาดี
อ่า question แต่ว่าถ้าใช้อ่าถ้าใช้ some ใช้ some เมื่อ offer thing ก็คือเมื่อให้สิ่งของอ่ะนะ Would you like some coffee ใช่ไหมก็คือว่าคุณเอา coffee ไหมคุณชอบ coffee ไหมหรือจะให้ให้กาแฟ Yes please ใช้ some นะใช่แล้ว ได้เลยอะไรอ๋อ when we ask for things can I have et cetera หรือว่าเมื่อพวกเราถามสำหรับสิ่งของ
Yes, how
อันนี้ก็ใช้ some can I have et cetera
Can I have
อ่าอะไรเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
ใช้บ่อยนะ
สำหรับ ask for things อันนี้ก็ใช้ some
ถาม
uh, can I have some soup please นะ
พวกเรา ถามสำหรับบางอย่างถามถึง สิ่งของ
Can I have some soup please ก็คือว่า
ถามเพื่อต้องการสิ่งของ
สิ่งของสำหรับสิ่งของฉัน
When we ask
ฉัน
for things
อยากได้
can I have can I have
ซุป นะฉันอยากได้ซุปบ้างนะ
ฉันอยากได้
Yes help yourself ได้เลย
คือคือถ้าไม่ใส่ can เนี่ยมันมันดูหยาบคายมันกระด้างไหม I have some soup อย่างเงี้ย
I have some soup มันไม่เป็นประโยคคำถาม
อ่า
นะใครไม่ไม่ไม่ถามอ่ะเนาะอันนี้ก็อ่า
เหมือนบอกว่าเหมือนมันกระด้างอะ
อ่า อ่า
มันไม่บอกว่าเออฉันอยากจะได้ซุปขอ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 สักหน่อยได้ไหมอะไรนะ
yes อ่า yes help yourself ก็คือว่าได้เลยช่วยตัวคุณนะ help yourself
ทำไมต้องบอกก็ได้แล้วก็ช่วยตัวเองแสดงว่า
ช่วยตัวคุณเองนะ
<laughs> ได้
นะเอาเอาซุปหน่อยเอาซุปให้ผมหน่อย
จะช่วยตัวคนเอง ได้
ได้เอาเองเหรอเนี่ยเอาเองนะ Can you lend me some money ก็คือว่า
แสดงว่าไม่ได้ให้เขาเลยนะเนี่ย
อ่า
ได้แต่ว่าต้องช่วยตัวเองนะ
ได้มาเอาเองสิเนี่ยนะ Can you lend me some money ก็คือว่าคุณให้ฉันยืมเงินสักหน่อยได้ไหม
Help yourself
Can you lend me some money
Can you learn me
lend me นะ
คุณสามารถคุณ ช่วย
lend me some money ก็คือว่า
คุณให้ฉันยืมตังค์
ให้ฉันยืมตังค์หน่อยได้ไหม Sure how much do you need ได้เลย
ต้องการเท่าไหร่
คุณต้องการเท่าไหร่
How much do you need?
Have you got any money Would you like some coffee อันนี้ก็คล้ายๆกัน C C ก็ some and any with without without a noun
Without now now
some แล้วก็อันนี้ปราศจากนามปราศจากนามไม่ใช้นามตามไปด้วย I didn't take
ก็ ดูแล้วมันก็เป็นประโยคที่สองที่ไม่ใช้นาม
อ่าไม่ใช้นามอ่ะนะ
เพราะว่ามันเป็นคำที่กล่าวมาแล้วก็เลยไม่ใช้
เออเออไม่ใช้ใช้คล้ายๆประโยคแรกเก่ามาแล้วอ่ะนะ I didn't take any photographs but Jane took some ก็คือว่าฉัน
ทุกตัวนี้แปลว่าทำแปลว่าสร้างใช่ไหม
อ่า อ่า took ก็ว่าแปลว่านำไปอ่ะแปลว่านำออกมาฉันไม่ได้เอาอ่าฉันไม่ได้เอา photograph มานะฉันไม่ได้เอา photograph มานะ
ตัวนี้เขามุ่งหมายเป็นอะไรรูปถ่ายเหรอ
อ่ารูปถ่ายฉันไม่ได้เอารูปถ่ายมาแต่ว่าเจนเนี่ยเอามานะเอามา some photograph
ทุก
You can have some coffee but I don't want any
เทคทุกทุกหรือเปล่าเนี่ย
คุณ อ่า take ทุกๆ take ทุกๆนะ
ทุกมันเป็นสองสามใช่ไหม
อ่าสองสาม take ทุกๆ I didn't take any photographs but Jane took some นะอันนี้ก็หัดหัดจำ photographs ตัวนี้เวลาไปเขียนก็เขียนถูกนะ
มันมันใช้ความหมายเยอะกว้างเหลือเกิน take นี่
เอ่อเอ่อ take took
สำนวนไปใช้ในสำนวนก็เยอะ
take เอ่อ take take ก็คือว่า take it ก็คือเอามันไปนะ take it take อ่าอันนี้ก็
take ที่มุ่งหมายไปอะไร เอามันไปฆ่าก็มีอะไร
take pack pack นะ put put ก็คือ take pack pack
ใส่ใส่มันเข้าไป
แล้วก็ put put it up ก็คือว่าเอามันขึ้นมา put it down เอามันลงไปใช่ไหมแต่ take it up ก็คือเอามันขึ้นมา take it down ก็เอามันลงไปเหมือนกัน take ทุกทุกอันนี้ก็ take ทุกทุกหรือว่า pack นะ pack it up pack it down ก็คล้ายๆกันนะเวลาไปใช้นะเราก็ดูอันนี้ you can have some coffee but I don't want any อันนี้ coffee คุณนะคุณรับประทานกาแฟนะ
You can have some coffee
คุณรับประทานกาแฟบ้าง
but
แต่ว่าฉันไม่ต้องการกาแฟเลย
คุณสามารถดื่มกาแฟได้
คุณดื่มกาแฟบ้างแต่ฉันไม่ดื่มมาหรอกนะ I've just made some coffee would you like some
หรือว่าจะบอกว่าเชิญคุณดื่มกาแฟ
อ่าเชิญคุณดื่มกาแฟนะ แต่ฉันไม่ไม่เอาหรอก
You can have some แต่ฉันไม่รับมันนะฉันไม่ต้องการ
อ่าไม่เอาหรอกไม่เอากาแฟหรอก I've just made some coffee would you like some some coffee ก็คือว่า
You can have some but I don't want to.
ฉัน นะ ฉันชงกาแฟ คุณชอบหรือเปล่านะคุณจะเอาหรือเปล่า
คุณจะเอาสักถ้วยไหม
เออ
เดี๋ยวราดให้
นะคุณจะเอาหรือเปล่า Would you like some
ถ้าบอก ถ้าบอกว่า
ว่า
ถ้าแบบไทย
เอ
คุณจะเอาไหม
อเขาภาษาเขาก็พูดแปลกๆนะ Would you like some ก็คือว่าจะเอาหรือเปล่า Would you like some I have just made some coffee Would you like some นะ
Would you would ก็ถือว่าคำสุภาพของเขานะเนี่ย
เอ่อ Would you like some อ่า
Would you like some Would you like some คุณต้องการสักถ้วยไหมแต่ถ้าถ้าถ้าไทยเราก็แปลงไปหลายอย่างนะ
อ่าสักถ้วยหรือเปล่า อ่า
แกจะเอาไหม
อ่า would อ่า
มันจะต่อยกันบางทีมึงจะเอาเหรอ
Would you like some
<laughs> มึงจะเอาไหม
some coffee นะ
บางทีชวนกันต่อยกัน <laughs> มึงจะเอาไหม
Where's your luggage Where your luggage I I haven't got any Where your luggage I haven't I haven't got any นะกระเป๋าเดินทางของคุณอยู่ที่ไหน
Luggage luggage
นะ luggage กระเป๋าเดินทางนะเขาจะใช้ถามบ่อยนะไว้สนามบิน your luggage
Where's your luggage?
your luggage ให้รู้ว่ากระเป๋าเดินทางนะ your luggage I haven't got any ฉัน
I haven't got it. ฉันไม่มี
ฉันไม่ได้เอามันมาเลยสักอันนะไม่ได้เอากระเป๋าเดินทางมาเลย Are there any uh, biscuits
ก็คือปฏิเสธนั่นเอง
dish Are there any biscuits นะ
Are there
any biscuits ก็คือว่าที่นั่นมันมีขนมปังกรอบบ้างหรือเปล่า
any risk?
Yes, there are some in the kitchen. ใช่แล้วมันมีบ้างอยู่ในห้องครัวนะ some dishes some dishes ตอนนี้ก็
Kitchen kitchen
นะ kitchen kitchen
เอ๊ะไก่เขาว่าไงนะ
kitchen นะเอกะ singular
ไม่ใช่ไก่ไก่คล้ายๆกันเสียง
ไก่ ไก่ก็ chicken เหมือนกัน
chicken แต่พวกเขาใช้ ซีเค
kitchen
มั้ง
อ่า
อันนี้ ซี เอช
อ่า อ่าคี
ซี เอชซี เอช
อันนี้ kitchen ก็คือห้องครัวนะ
kitchen
ถ้าไก่ก็ chicken
chicken chicken
เออก็คล้ายๆกันนะ
ออกเขียนเหมือนเขียนต่างกันนิดหนึ่ง
อ่า อ่า
อันนั้นน่าจะเป็น K เหมือน ซี เค มั้ง
อ่า ตัวนี้ก็ดี something somebody or someone นะ
เป็นของผสม
something บางอย่าง somebody บางบางคน She said something หล่อน
บางสิ่งบางอย่าง
พูดบางอย่าง I saw somebody or someone ฉันไม่
ก็คือสิ่งเดียวความหมายคือสิ่งเดียว
ฉันพบ ฉันพบบางคนนะนะ
something somebody
Would you like something to eat? คุณต้องการบางอย่างกินไหม คุณต้องการกินบางอย่างไหม Somebody at the door บางคนที่อยู่ที่ประตูนะบางคนที่อยู่ที่ประตู Somebody is at the door. Somebody at the door นะ Anything anybody เท่า any or anyone anything anything anybody or anyone. She didn't say anything หล่อนไม่ได้พูด หล่อนไม่ได้พูดอะไรเลย I didn't see anybody. I didn't see anybody or anyone. ฉันไม่ได้พบใครๆเลย Are you doing anything tonight? คุณทำอะไรไปบ้างเมื่อคืนนี้ Where Sue? Has anybody seen her? สุอยู่ที่ไหน บางคนเห็นหล่อนบ้างหรือเปล่า อันนี้ Where Sue? Has anybody seen her? Where Sue? Has anybody seen her? อันนี้เราก็ ดู ถ้าเราเข้าใจได้เนี่ยก็แสดงว่ามันจะพัฒนาไปในตัว improve improve yourself step by step นะ day by day every day มันจะ ค่อยรู้ไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อย นะแกรมม่าแล้วก็ดูย้อนหลังนะ ต้องดูให้ได้ สามรอบ
ดูมาถึงแล้วนี่
ถึงยัง
ดูย้อนมาแล้ว
ดูย้อนกลับไปกลับมาเนี่ยมันมี
สอนโยมพี่ถึงแล้วนี่
เออนี่มันสอนโยมพี่ก็ได้อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
สอนถึงแล้วสอนเลยแล้วด้วย
ถ้าโยม เลยแล้วเลยเออแล้ว เลยเลยใช่ไหมเออนะ
โม
That's uh,
โมเอาเฉยๆเอา
today unit seventy-six finish.
ตอบ
Bye.